เอ่อวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่โรงเรียนของเรา เราจะไม่ขออัดที่บ้านนะ เพราะว่าเอ่อ คือยังไง คือยังไงไหนอธิบาย ก็คือว่าคุณย่าเราจะมานะคะ ของก็จะรกเต็มไปหมดแถมคุณพ่อก็จะมานะคะ เอิ่มเดี๋ยวเราขอแป๊บหนึ่ง ค่ะ ก็เออจะขอแจ้งข่าวนิดนึงนะ เกี่ยวกับว่าเราจะไม่ถ่ายคลิปที่บ้านของเรานะคะ แต่มาถ่ายที่โรงเรียนแทนเป็นการชดเชย แล้วก็เออจะมารีวิวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บาลิงกัวหนึ่ง โอ้ครูครูถ่ายยังไม่กลับอีกเหรอ อ้าครูตัวหาย สองบาลิงกัว นี่เราอยู่สามบาลิงกัวนะจ๊ะ เออสามบาลิงกัว โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายห้องกันเลย Earthwork นะคะ ก็จะแปลว่าโลก แล้วก็บาร์มิสนภัทรแล้วก็ ทางซุนทิชนนะคะ แล้วก็ Missus จีวีซ่า N มินซัสเลฟนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เพราะคือ เออเขาเป็นฟิลิปปินส์นะคะ เอออะไรอะ จีซ่านะคะ ใช้แฟกขอโทษค่ะ เมียนมา Head of State Present Tin Set โอเค ก็จะอธิบายเกี่ยวกับว่าเสื้อเขาจะเป็นลักษณะ อย่างไรนะคะ อันนี้เป็นสิงคโปร์ พี่ปอค่ะ เออปุ๊บยังไม่กลับบ้านเลยอ้าวคุณท้าสวัสดีค่ะ
ไม่กลับบ้านเหรอ
ค่ะ แม่สนทรภพกับ ครูต้อมอยู่ แม่คุยกับครูต้อมอยู่ค่ะ
นายได้ข่าวหมวกหมวกหมวกคลุมผมของม้า หายเหรอ แล้วหาเจอยังอ่ะ
ยังอยู่กับครูเอครูเอไม่รู้หายไปไหน
เหรอ
ไปหาสองวันแล้วนะเนี่ย ครูเอยังไม่อยู่เลย บาลิงกัวหนึ่ง อะอะไร
เปิดทำไมมันแสบตา
<laughs> ทำไมน่ะ
เอ้า
สมน้ำหน้า
นี่เดินไปถามครูละลิครูครูแต๋วดิ
โอ้
ครูแต๋วข้างล่างรู้จักไหมครูมัตนันอ่ะ
ค่ะ
บอกว่าครูต้อมถามว่าจะกลับกี่โมง
ครับ
เออจะได้ลงไปถูก
มา
ถ้าคุณมีลูก
พวกแต๋วค่ะคุณครูตั้มถามว่าจะ ไปกี่โมงนะคะ ค่ะ ค่ะ
เปิดไฟด้วยทำไมโหเดี๋ยวแป๊บเดียว
ถ่ายวิดีโอยะ บันทึกไดอารี่จบไหม อืมเดี๋ยวโดนเลย กลัว โยนมาซื้อให้ใหม่ด้วยนะ สองน้ำ สองน้ำเนอะ ไอ้ตุ๊ดเอ้ย
ดูฝูงแล้วเนี่ย
จะลงแล้วครับ
ให้ไปถามแต่ว่าจะกลับหรือยัง
ไม่เวลาหายต้องรีบบอก ครูเขาเลยหาเลยบางที บางคนเนี่ยกางเกงว่ายน้ำยังทิ้งเลย ทิ้งแล้วก็หาไม่เจอ
ลืมเปิดแฟลชไว้
เออเหลือเหรอพี่เหลือ
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ใช่
แสงมันมืด มืดมาก มืดมาก คัดไทย
ไม่เอาอะไรนะเด็กเด็กเหลือ
คัดไทย คัดไทย
ผมอยากจะมีขาดใบหนึ่ง
โอ้นี่ตั้งแต่ปหนึ่ง
ให้ไปแล้วเราไม่รู้ไป
เมื่อกี้ตกลงถามแม่เขาแม่ถามว่าถูกตัดหรือเปล่าก็บอกว่าตัดเด็กห้องไอ้บรัญญาไปสองคน
พอเวลาเราเปิดแฟลชนะคะ มันก็จะเหมือนแบบ เออเราเปิดไฟนะคะ อ่ะ สมมติเราไม่ใช้แฟลช อืม นี่มันเหมือน แบบยังไงใช่ไหม เปิดไฟใช่ไหม เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะคะ มันจะไม่เหมือนเลย จะแตกต่างออกไป อุ้ยคริสเตียนยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ พูดถึงอีตุ๊ดอะไปดูห้องมันดีกว่า เดี๋ยวจะบอกให้ เราขอว่าข้ามรุ่นค่ะ ไม่อยากให้ใครมาดูถูก มาไป ไอตุ๊ดอยู่ห้องเนี้ย บลิงกัวหกนะคะ แต่เป็นหกทับเจ็ดนะ เนี่ย ห้องภาษาอังกฤษคือแบบง่ายมากอะ่ะ เรายังอ่านได้เลย Wake up, wash your face, take your shower, dry your hair, brush your teeth, eat breakfast, brush your hair, get dressed, go to the bathroom, make your bed, go to school, study, have lunch, get home, do homework, have dinner. หืม
ทำอะไร ทำไม
<laughs> ถ่ายวิดีโอลง YouTube สิถามได้จ้ะเพื่อนจ๋า
ไม่คิดไม่คิด
อ่ะมา มา
อะไรอ่ะ
น่าจะถ่ายลง YouTube ไง ไม่โชว์เขาหน่อยเหรอ
อืมก็ได้ก็ได้
ฮะ ไหนเล่าหน่อย มา อธิบายให้เขาฟังด้วย
อ่ะ
อัจฉริยะเลิศนะคะ เห็นติ๊งตองแบบเนี้ย
หก บวกบวกสองบวกสอง
ต้องดีดยังไงบวกด้วยสิ
ลบหก
ลบหก
บวกสอง
หน่วยหน่วย
ลบสอง
หน่วยสิบร้อยอยู่ไหนคะเนี่ย
ก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้าน
โอ้โห เลยแล้วนะโอม
เก้า ลบหก
ดูดีๆนะคะ
ลบสอง
ไม่ไม่ทันดูใหม่นะ
บวก สาม
บวกสาม
ลบสอง
ลบสอง
เอ้ยสอง ทำไมยากขึ้นหกหก บวกสิบเอ็ด ลบเจ็ดสิบเจ็ด
เฮ้ยโอมาดูนี่ดีมันเหมือน
บวกสี่สิบห้า
แบบ มันดูเหมือนแบบข้าวโพดเลยอะ
อ่า
กำลังดีดข้าวโพดอยู่ค่ะ
หกบวกสี่สิบเอ็ด
<laughs>
หกสิบเอ็ดลบเจ็ดสิบเจ็ด บวกสี่สิบห้า
โอเคเขาโอม โอมเขาไปก่อนนะ บ๊ายบายไปกัน